สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว FRANCK RIBERY นะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ด Work Rate High Medium ถนัดเท้าขวา skill move ห้า ดาว แล้วก็ Weak Foot ห้า ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่ทั้งหมด สอง option นะ option แรกจะเป็น Hunter และก็ option ที่สองเนี่ยจะเป็น Hawk ครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเป็น Hunter นะ Boost Passing กับ Shooting ให้สุดไปเลย แล้วก็ในส่วนของ Play Style Plus เนี่ยก็จะมี Technical Plus กับ Finesse Shot Plus นะ ส่วน Play Style ปกติก็จะมี Dead Ball Incisive Pass Flair Quick Step แล้วก็ Trivela ครับ และก่อนที่จะไปรับชม gameplay เนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบสี่ แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUT Rossi เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ เตรียมตัว RIBERY เตรียมตัววิ่ง ซิงลงล่าง ได้หรือเปล่า โอ้โหแวร์เนี่ยแทงโคตรสวย ขอเขียวๆนะ ยิง ไม่ต้องเขียว <laughs> กดไม่ติด สวยเลย ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะ ยังไม่ได้ใช้ control sprint เลย ไม่ได้ว่ะ โอ้ยเยงสวย RIBERY แทงไป นั่นแหละ control sprint ชิงเหลี่ยม เรื่อยๆ แล้วยิง โอ้โห ติดแดงสามได้หรือเปล่า เรียบร้อย <laughs> นึกว่าไม่ได้ โอ้โห อย่าเพิ่งออกดิ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มเองใจเย็น ยัดลงล่างไป โอ้ยนิดเดียว โอเค ปั๊มสวยมาก RIBERY ดึงมาก่อนไหม หยุดหนึ่งที reverse แล้ว Finesse Shot Plus โอ้โห เข้า top bin สุดๆ สุดๆ จริง ไอ้ Finesse Shot Plus เจอซอนปั่นแน่ โอเค คาฟูสวย RIBERY เปล่าวะ ใช่เปล่าวะ เออ ใช่วะ รอแทงเลย ยกดีกว่า จังหวะนี้ เอาบอลลงสวย เหลือแค่ยิงให้เขียวอะ ติดแดง <laughs> แต่ไม่เป็นไร คือมันก็คมอะเป็น เป็นตัวที่เล่นปีกเล่นหน้าได้อะโอ้โหสวยชาบี้ ลงมา แล้วจังหวะนี้ RIBERY control sprint ล้วนๆไป ดูดิ โคตรผิวอะ โอ้โห หลบมา เสานี้ไม่เหลือ สุดยอดอะ เป็นตัวที่แบบยังไงสอง playstyle นี้แม่งโกงมากอะ นั่นแหละ ซัดมาเลย หยุดหนึ่งทีเป้า RIBERY อยู่ไหน นี่ไง แทงไปเลย โอ้โห เจอเดลิก เอาใหม่ ปึ๊บ RIBERY reverse หนึ่งทีเป้า หลง เรียบร้อย อื้อหือ ในกรอบแม่งป่วนมากอะ ในกรอบแม่งป่วนมาก แต่ถ้าเล่นปีกผมว่า speed ขาดไปนิดนึงอะ โทนี่โครส นั่นแหละตัดโคตรสวย ขึ้นมา ฮาจิ แล้วเพล็อกไป ยังไง finesse เป้า ยิงเขียวๆ โอ้โห สุดยอดอะ คือตัวมันถ้าเอามายืนแบบเป็นพวกกองหน้ามันหาช่องไม่ได้ดีมากนะ แบบถ้าเพล็อกมีพื้นที่เล่นแม่งน่ากลัว โอ้ สวยๆๆ ไปเลย ลงล่าง แม็กเกดี้ cancel step over แล้ว heel to heel หนึ่ง ไปแล้ว แม็กเกดี้ หลอกยิง แล้วยิงจริง สุดๆ ไปกับ skill ผมว่าแบบเป็นรองวินิไม่เยอะอะ พวกเนี้ย โอ้ สวยมาก ไปเลยเว้ย ทีโม step over เดี๋ยวลองยกให้ดิ มา เข้าลายนี้ จะบ้าว่ะ เกมนี้ยิงโคตรเยอะอะ ครึ่งแรก RIBERY ไม่รู้ เจ็ด หรือ แปด ลูกอะ โคตรเยอะอะ ตัดไฮไลท์ง่ายเลย ปั๊มมา โคตรสวย RIBERY นั่นแหละ Rainbow หนึ่ง แอสซิสต์บ้างดีกว่า ยิงเยอะแล้ว แต่เรื่องไปกับสกิล RIBERY อะ ต้องชมจริงเว้ย คือแบบ ผมว่ามันแบบ ผมไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นน่ะ แต่ทำได้ดีอะ ทีโม แวร์เนอร์ ยกมาเลยหรือเปล่า ส่งสั้นๆก่อน cancel แม็กเกดี้ ปึ๊บปึ๊บ cancel มา reverse ไปแล้วดึงมา หยุดหนึ่งที ควายมา ไม่ได้ reverse หนี ดูดิ ไปสกิลโคตรเถื่อนอะ อ้าว แล้วมุดเลย เขาเผลอก็มุด เห็นไหม RIBERY เล่นง่ายโคตร แล้วเล่นสนุกอะ เป็นการรีวิวที่แบบชิลมากอะ ไบรท์มา ลงล่าง แล้ว แวร์เนอร์ แทงมา RIBERY ทำ ทำช่องสวยมาก control sprint heel to heel ball roll ไป แล้วยิง ไม่รู้จะ ไม่รู้จะชมอะไรแล้วอะ คือข้อดีแม่งแบบกลบทุกอย่างอะ ไม่แทบไม่มีข้อเสียเลยตัวเนี้ย มา RIBERY สูตรนี้แหละ เดี๋ยวต้องเข้า weak foot ไม่เป็นไร ขอเขียวพอ ขอเขียวพอ ปั่นเขียวเขียว ไม่เหลือ อื้อหือ RIBERY กับสูตรเตะมุมที่แบบผมใช้ประจำคือแบบโคตรโกง ขึ้นมา รอเล่น นั่นแหละ แม็กเกดี้ cancel แล้ว สเต็ปดึงมาหนึ่ง โอ้โห ได้ฟาวว่ะ ฟรีคิกไกล พอมีลุ้นอยู่ อุ้ย ลุ้นจริงนะ ได้ลุ้นจริง ได้ลุ้นจริง เล่นเร็ว แล้วขอเขียว โอ้ย ไม่ต้องเขียวว่ะ โอ้ย ฟรีคิกโคตรคม สุดยอด สุดยอด มา เกมสวนกลับ เตรียมตัวเล่นเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย scoop turn หนีมา ตาม pattern ดีกว่า มาแล้วเว้ย RIBERY รอเล่น เขียวๆ นั่นแหละ ต้องจ่ายตาม pattern เกมนี้รีวิวยากมากอะ แต่ยิงสองลูกก็โอเคอะ เตรียมตัวลงล่างเลย เอ้า มาดิ RIBERY control sprint ไม่สนละ เอ้ย หลบมาสวยมาก เดี๋ยวเสาแรกดีกว่า อ้าวโห ผมบอกเลยถ้าตัวแบบ RIBERY มันได้ control sprint อะ โอกาสได้จบสกอร์มันเยอะจริงเว้ย ฮาจิมา อุ๊ย ได้ว่ะ มีเป็นช่องเลย control sprint แล้วกัน ได้ปั่นเขียวๆด้วย อื้อหือ ไม่เหลือ ผมบอกเลยถ้ามัน ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ ไม่คิดจะปิดคือยังไงก็เละอะ ชาบี้ ล่างมา ฮาชาวี แทงมา RIBERY โอ้โห สวยมาก แมคเกดี้ปั่นด้วย โอ้โห ยังเข้า สุดยอดว่ะ เป็นตัวที่ใช้ Finesse Shot Plus แบบ ดูแบบ โอ พี มากอะ โอ พี กว่าหลายๆตัวอะ โอเค สวย เบส ล่างมา ลงมาอีกรอบ แทง ฮาจิ แล้ว RIBERY heel to heel ball roll แล้วยิง สุดยอด ผมชม ผมใช้คำว่าสุดยอดกับ RIBERY โคตรเยอะอะ แล้วสกิลไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเว้ย ยกมา คาฟูรอเล่นเลย นั่นแหละสวยมาก อุ๊ย มี Ribery ว่ะ ได้เปล่า ยกมาจังหวะนี้ Ribery โอ้โฮ คือแบบเมื่อกี้กระโดดแบบสวยมากนะ ไม่จำเป็นต้องเขียวเลยเรื่องจบสกอร์ สวยๆ Ribery ได้หรือเปล่า ไม่ได้ ขึ้นบน ค่อยๆแก้เกมมา เนี่ยแหละ ช่องนี้ control sprint ได้ ฝากเดวีส์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องแฟนนัดไปจ่ายมา ไม่ได้แล้ว สกู๊ปดีกว่า หนึ่ง สอง แล้วได้ปั่น เขียวเขียว ปิด ปิดจ็อบแบบนี้ ปิดจ็อบแบบนี้ <chuckles> ซัดขึ้นมาเลย ไปก่อน เอาแบ็ค เอาแบ็คเล่นก่อน มา Ribery ฝากมา แฟนนัทเมกได้ปะ ไม่ได้ บอลโลใจ ปกติพอเข้า weak foot ยิง ไม่เหลือ ต้องเข้าทำแบบนี้ โอ้โห สะใจว่ะ เออ สวยเดวีส เตรียมตัว heel to heel ยัดลงมา มี Ribery ต่อเป็น pattern อันนี้ต้อง control แล้ว ยิงเขียวๆ นั่นแหละ คือเวลาเล่นตาม pattern แล้วมัน มันตันอะ control sprint ช่วยโคตรเยอะเลยเว้ย สวย แก้ตัวมา มัดเท ต้องยกให้ Ribery ว่ะ โอเค เล่นได้ อาจจะต้องเล่นเองนะ สกู๊ปไป แต่งเหลี่ยมบอลโลแล้ว ปั่นเขียวๆเปล่า ไม่ต้องเขียว โอ้โห ไฮไลท์ finesse shot plus แม่งเยอะอะ คือทำให้เห็นถึงคุณภาพมันเลยอะว่าแบบสูงมากอะ เสียบ โอ้โห สวย ยัดลงมาดีกว่า Ribery ตามช่องเลย เรนโบว์ กระโดดก่อนเปล่า ดึงมาหนึ่งที โอ้โห หลังหักแล้ว เขียวๆ กดผิดเล็กน้อย bye bye นะ อันนี้น่าจะลูกท้ายแล้วแหละ สวยงาม สำหรับบทสรุปของ FRANCK RIBERY เนี่ย ผมจะให้ Pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ Shooting ผมให้ เก้า Passing ผมให้ แปดจุดห้าถึงเก้า Dribbling ผมให้ เก้า แล้วก็ Physical ผมให้ แปดถึงแปดจุดห้า ครับ สำหรับข้อดีหลักๆของ FRANCK RIBERY สิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือ Playstyle Plus ทั้ง สอง อัน ทั้ง Technical Plus กับ Fitness Shot Plus เนี่ย มันใช้งานจริงได้แบบ โอ พี มากๆ และตัวแบบ Ribery อ่ะนึกออกปะมันโกงอยู่แล้ว มีทั้ง Skill Move ห้า ดาว แล้วก็ Weak Foot ห้า ดาวเนี่ย ความครบเครื่องในการเล่นปีกเนี่ย มันไปอยู่ที่ Ribery เต็มๆ ส่วน Overall ของ Ribery นะ อันนี้มาเริ่มในเรื่องของ Pressing ก่อนเลยกัน Pressing Ribery ผมมองว่ายังไม่ได้เร็วแบบเร็วเวอร์อะแต่ตรงเนี้ยมันมี Technical Plus ใช่ไหม สมมติ speed เริ่ม drop แล้วโดนตามเนี่ย Technical Plus มันจะช่วยให้ชิงเหลี่ยมได้ง่ายขึ้นแล้วเล่นต่อได้ ส่วน Passing ของ Ribery อ่ะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมคิดว่าใช้คำว่าโอเคแล้วกัน ไม่ได้มีแบบส่งพลาดหรือว่ามี Killer Pass อะไรเป็นพิเศษ และในเรื่องของ Dribbling กับ Physical เนี่ย Dribbling ผมคิดว่าเอาจริงๆนะ ถ้าตัวมันแบบไม่มี skill เลยอ่ะผมคิดว่า Left Stick เนี่ยผ่านมากๆ เป็นตัวที่พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วมันดูแบบคล่องจริงๆ แล้วก็สามารถสร้างความปั่นป่วนในกรอบได้ดีมากๆ แต่ Physical เนี่ยผมคิดว่ามันมีความที่แบบต้องงัด Control Sprint มา อันนี้ย้ำอีกรอบนะ คือเวลาเล่น Ribery อ่ะถ้าไม่มี Control Sprint ตัวมันดูบางใช้ได้เลยนะ แต่พอมีไปกับพวก Control Sprint แล้วอ่ะผมคิดว่าตัวเนี้ยมันชิงเหลี่ยมได้ตลอดเวลา แล้วก็มีแบบพวกลูกดื้อบ้างอะส่วนในเรื่องของคู่มือการใช้งานเนี่ย ผมคิดว่าผมก็ต้องย้ำนะ ใช้ Playstyle Plus ของมันให้เป็นประโยชน์ สอง Playstyle Plus เนี่ยถ้าใช้ออกมาได้ตัวมัน โอ พี มากๆ แล้วสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากๆนะ ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องสาย skill ก็ได้ เป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วอันตรายทั้งในกรอบทั้งนอกกรอบครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมคิดว่าจะเอา Ribery ตัว Team of the Year ในราคา หนึ่งจุดหก เอ็ม เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโรนัลดินโญ่ตัว base ในราคา สามจุดสี่ เอ็ม นะสำหรับคุณภาพของทั้ง สอง ตัวนะ ที่ผมเอา Ribery ตัว ที วาย เนี่ยมาเปรียบเทียบกับโรนัลดินโญ่เลยอ่ะผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลเพราะว่ามันเก่งจริงๆ ผมเลยกล้ามาเทียบไง ซึ่งถ้ามองจากราคาแล้วอ่ะโรนัลดินโญ่มันแพงก็จริงแต่มันเก่งก็จริง แต่ Ribery ราคาถูกมาหน่อย แต่ผมคิดว่ามันก็เก่งจริง เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาผมมองว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์สมเหตุสมผลถึงแม้ว่าจะดูแพงไปนิดนึง คือพอมาตีในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยว่าผมจะให้เท่าไหร่ดีอ่ะผมคิดว่า Ribery อยู่ในเกณฑ์คุ้มนะคือผมจะให้ประมาณ หก เต็ม สิบแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมมองว่าถ้ามี fodder เยอะๆอ่ะมันก็ไม่เจ็บตัวมาก เพราะฉะนั้นค่อยๆหยอดไปอ่ะมันก็ได้ตัวแบกทีมแบบสบายๆแล้วกัน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอา Ribery ตัว Team of the Year เนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Ribery ตัว base แล้วกันสำหรับ Ribery ตัว base อะถึงแม้ว่าการ์ดมันจะเก่าแล้วอะแต่ผมมองว่าคุณภาพมันอะยังสามารถลงทีมหลักบางคนได้อยู่เลย ซึ่งแน่นอนถ้ามันเป็นตัวที่แบบยังสามารถลงทีมได้ในตอนนี้ซึ่งมันอยู่แบบประมาณกลางภาคท้ายภาคแล้วอะผมคิดว่ามันก็มีความ meta อยู่ เพราะฉะนั้นพอมันมีคำว่า meta มาอยู่กับ Ribery base อะผมคิดว่าตัวนี้ยังสามารถอยู่ A บวกได้อีกระยะหนึ่งเลย ส่วน Ribery ที วาย เนี่ยตัวนี้ถือว่า boost มาได้ดีกับตัว base พอสมควรเลย คือเป็นตัวที่มันเก่งอยู่แล้วแหละ แต่เก่งขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแบบเห็นได้ชัดมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยผมคิดว่าตัดสินใจง่ายมากๆ ถ้าตัว base อยู่ A บวกตัว ที วาย ก็สมควรจะอยู่ S ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้นหรือว่าอยากพัฒนาฝีมือเนี่ยตอนนี้ทางเพจ FUT Rossi เนี่ยเปิดรับสอนเล่นแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลาว่างเนี่ยทางเพจ FUT Rossi มีทีมงานบริการรับจ้างเล่น FUT Champ ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT Rossi มาได้เลยนะ ทางทีมงานเรายินดีให้บริการครับบ๊ายบาย